Recap แปลรัก part 2 EP 2 scene 1 take 1คือก็ต้องมานั่งตัด slate ทั้งที่ <laughs> mood มันก็แบบทุกคน
แต่ยังได้อยู่ยังคอนได้อยู่
เออคือแบบมันไม่ได้ถึงกับร้องแบบ มันไม่ได้ร้องโฮเว้ยแต่แค่มันแบบ
อ่า
คือเหมือนความรู้สึกอะคือเต๋อะมันเหมือนว่าทุกคนอะทิ้งมันไปหมดเหมือนที่เราพูดใน reaction เมื่อกี้ว่าแบบ
อืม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 
มันสู้แต่ว่าสุดท้ายคนรอบตัวมันอะก็โอเอ๋วก็ไปแล้วหนึ่งแล้วคนที่คิดว่าจะไม่ทิ้งไปเลยคือพี่ขิมอะ
อืม อ่าเป็นไอดอล
สุดท้ายเขาก็แบบสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะแบบไปอีกเส้นทางหนึ่งของชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเต๋ก็ได้ไปโกรธเขาอีก
เอออันนี้งงมากว่าไปโกรธทำไมวะ
คือ คือเต๋อะ ต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองเว้ยคือต่อให้เต๋จะไม่พอใจใครหรือว่าไม่พอใจในแบบเรื่องราวอะไรในชีวิตอะ
เออ ของคนอื่นนะเออก็ไม่ควร
ของคนอื่นอะแต่เต๋ก็ เต๋ไม่ควรจะไปจัดคนอื่นว่าเขาทำดีหรือไม่ดีว่าเขาทิ้งความฝันหรือไม่ทิ้งความฝันเพราะคนเราอะคนเรามันไม่ได้มีแค่ความฝันเดียวและความฝันบางอันมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในทุกเรื่องของชีวิต
ใช่ ใช่ใช่ เออ อืม
คือเราไม่รู้ว่าขิมต้องเจออะไรบ้างเราไม่รู้ว่าขิมต้องแบบอะไรบ้างถูกปะแต่แค่เต๋ไม่ควรไปว่าเขาแบบนั้นซึ่งมันไม่ดีต่อใครเลยต่อตัวเต๋เองก็ไม่ดีที่แบบเราไปพูดไม่ดีกับคนอื่นแล้วคนอื่นขิมอะก็แบบรู้สึกว่าแบบ
ใช่ เออ ใช่ ไม่เออ เป็นคนฟังอ่ะก็ไม่ดี
ก็รู้สึกไม่ดี
อืม
คือแบบ เขาก็อาจจะไม่ได้ happy หรือเปล่าที่เขาแบบทิ้งการแสดงไป
ใช่
เราว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะทิ้งนะเว้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แบบในเมื่อเขาเรียนจบแล้วอะเขาก็ต้องมีแบบ
เขาก็ต้องหางาน
ก็ต้องหางาน
หางานเอาเงินมาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
ใช่
คือถ้าสมมติว่าเขา cast เราได้เป็นแบบพระเอกแบบพี่ท็อปอย่างเงี้ยสมมติได้เป็นตัวเด่นในเรื่องอย่างเงี้ย
ตัวเดตัวหลักอะไรอย่างเงี้ย
มันได้รายได้อะอย่างนี้เขาก็ไม่ละทิ้งเขาก็ไม่ทิ้งการ
เออ
cast ไปหรอกแต่คือเนี้ยเขา
ใช่
cast มาหลายรอบแล้วแล้วเขารู้แล้วว่าถ้าเขา cast ได้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาต้องหางานหลักเว้ยมึงเขาต้องหางานหลักที่แบบมีรายได้มั่นคงที่จะเลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงดูพ่อแม่
มันก็เป็นงานเสริมได้ เออ เออ และหมาอีกที่ยังวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ
คือเลี้ยง ใช่ไม่แล้ว เออแล้วเลี้ยงดูตัวเองอ่ะคือในที่นี้คือหมายความว่างาน cast อ่ะมันไม่ได้หมายความว่าจะได้ทุกงาน
อืม
ใช่ไหมมันก็ต้องแบบแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ product หรือและมันหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรา
อืมหลายอย่าง เออ
cast ไปแล้วเราไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเงิน
อืมถูก
มันก็ต้องหาอาชีพหลักอ่ะ
เพราะกูกินอากาศไม่ได้เต๋เข้าใจปะแบบเดินออกไปแล้วแบบกูรับอากาศทิพย์แล้วกูอิ่มอ่ะมันไม่ได้ไง
ใช่ เออ เออ มันไม่ได้ไงเขาจะก็ต้องมีงานหลักแล้วแบบเออถ้าสมมติว่าที่นี่เปิด cast อ่ะเราก็ไป cast
อืม
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เอาไม่เป็นไรถือว่าเราฝึกฝีมือเราอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ต้องไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
เออ อืม
ขิมก็ทำถูกแล้วอะคือหาอาชีพหลัก
อืม อืม
แล้วก็ไปเป็นไป cast เป็นอาชีพเสริมไปเออ
อืม มีก็ได้มาเป็นรายได้เสริมก็ว่าไปหรือแบบจังหวะเหมาะเหมาะโอกาสดีบทดีบทเสริมเราตรงกับบทนั้นอาจจะได้รับตัวหลักเราก็กลับมาสายนี้ก็ได้ไม่มีใครว่า
เอ อ อืมก็ ใช่แล้วเรา รู้สึกว่าการไปเป็นแอร์อย่างเงี้ยในเรื่องการหยุดหรือการอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
คือเขาจะเป็น schedule แบบเป็น
เออ
เดือนเดือนซึ่งถ้าเรารู้การ
ใช่
cast เราว่ามันมีเออเราว่ามัน
manage เอาไง เออ
manage ตัวเองได้เราว่า
ใช่
มันเป็นงานที่ flexible อยู่เหมือนกันนะเออ
เออ ก็แค่จัดตารางอะแลกกับเพื่อนอะเออ
ก็แค่จัดตารางงานให้เออแลกกับเพื่อนให้เราว่ามันโอเคอยู่นะเออ
เออ คือเต๋แม่ง
งงงงเต๋มากว่าแบบทำไม คือเข้าใจในความคิดของเต๋ว่าเออเขาแบบเหมือนเออทุกคนหายไปหมดเหลือแค่เขาที่เขาสู้แต่แบบเปล่าอ่ะ
ใช่ อืม
เออคืออย่างของเต๋เต๋อาจจะแบบว่าเออกูจะ fight แบบจะ cast จนกว่าจะได้แต่คือถ้าที่บ้านเต๋แบบพร้อม
อืม อืม
support อะที่เต๋คิดว่าเต๋ไม่ต้องดูแลอะ
อืม อืม
งั้นก็โอเคเว้ยมึงก็ cast ไปมันยังไม่ถึงตรงนั้นไงเพราะมันอยู่แค่ปีสองถูกปะ
มันยังไม่ถึง stage นั้น อืม ก็เหมือนที่ขิมพูดว่าแบบ
เออ
เงื่อนไขในชีวิตของทุกคนไม่เหมือนกันเราไม่รู้ว่าทุกค่นมี
มันไม่เหมือนกันใช
condition อะไรบ้างเออแต่แค่แบบ
เออ
ก็แล้ว
เดี๋ยวเต๋ตอนปีสี่อะเต๋จะถึงอาทิตย์อะกูว่า
ใช่ก็เหมือนท็อปอะท็อปก็เดินเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวมันก็เข้าใจ
เออคือตอนนี้มันไม่เข้าใจหรอกเพราะมันอยู่แค่ปีสองมันก็แบบโหทำไมพี่แค่นี้พี่ทิ้งความฝันไปแล้ว
เออ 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 คือขิมเป็นคนที่บอกให้มันสู้มันก็บอกว่าจะสู้ไปกับขิมสุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่กับมันอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
กูก็เข้าใจเต๋แหละแต่แค่แบบเต๋ก็ต้อง มันก็ต้องเรียนรู้อะก็ต้องโตขึ้นอะแต่ว่าสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือไม่ควรจะแบบไปพูดที่ไม่ดีกับใครอะแล้วก็การที่แบบจะพูดอะไรออกไปอะเต๋ต้องคิดก่อนนะ
อืม ใช่ คิดก่อนพูดทุกครั้ง
คือแบบเหมือนต้องคิดเยอะๆหน่อยอะอย่าให้อารมณ์แบบ
อย่าเอาอารมณ์มานำเว้ย
อันนี้เราสอนเต๋อยู่ปะนะ
สอนตัวเราด้วย
<laughs> สอน
<laughs> สอนตัวเราด้วย
อย่าให้อารมณ์อะมันแบบมันนำไปก่อนไงพออารมณ์มันนำไปก่อนแล้วแบบซีนที่ทะเลาะกับโอเอ๋วอะ
แล้วเราจะพูด ไม่ดีเว้ย
เออคือเต๋มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยเว้ยมันใช้อารมณ์ตั้งแต่แบบ
อืมตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กแล้ว
part แรกอะ
เออตั้งแต่เด็กแล้วแล้วมันก็เนี่ยมาพูดจาไม่ดีกับโอเอ๋วแล้วคือ
เออ
สุดท้ายมันก็แบบเหมือนมาระลึกได้ว่าแบบอ้าวเฮียกูพูดอะไรออกไปวะแต่คือมันไม่ได้แล้วมันออกจากเราไปแล้ว
ความรู้สึกเสียไปหมดแล้วเว้ยมึง
เออแล้วโอเอ๋วมันก็เสียใจแบบมึงไปกูก็เสียใจนะเว้ย
เสียใจดิ
เสียใจมากอะเออที่พูดกลางวงว่าแบบมันก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วหยอดแหยะกูแบบ
เอออันเนี้ยอือหือ
ไม่ว่าใครพูดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะเว้ยคนเราไม่เหมือนกันนะเว้ยไม่ได้เหมือนกับเราในอดีตอะ
ใช
เราในอดีตกับเราณวันนี้ไม่เหมือนกัน
่ ไม่เหมือนกันแล้ว
เราอาจจะเป็นคนแบบที่เราไม่ชอบในอดีตก็ได
เอ้อ
เราอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้แต่ในเมื่อเรารู้แล้วอะว่าคนคนนั้นไม่ดีเราก็แค่เปลี่ยนกันได้เว้ยแต่เต๋อะเหมือนยึดติดว่าทุกคนจะไม่เปลี่ยน
อืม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 
มันเลยพูดคำนี้ออกมาว่าแบบทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปด้วยวะ
อาทีนี้ก็มาเรื่องความรัก
เอออะเรื่องความฝันเต๋ก็ต้องไป
ของเต๋กับอ่า
เต๋ต้องไปเคลียร์เดี๋ยวจะพูด3ประเด็นพูดไปแล้วเรื่องความฝันเนอะเออแต่ว่าคือถ้าเราในมุมเต๋นะ
อืม
ในเรื่องความฝันนะว่าแบบทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปก็เข้าใจเต๋นะ
เข้าใจ
เออเพราะคื
แต่
อเต๋มันเป็นคนที่มี passion มากๆเออไม่
passion สูง อืม
ได้บอกว่าผิด
ไม่ได้ผิดดีมันดีมาก
ดีเออ แต่ก็ต้องเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกด้วยเต๋อาจจะต้องแบบ
ใช่ แล้วก็ต้องเข้าใจ condition ของคนอื่นด้วย
ไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าเขามี condition อะไรแต่ต้องเข้าใจ
ไม่ต้องรู้เออแต่ ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนมัน condition ไม่เหมือนกันเออคือทุกคนไม่ได้ละทิ้งความฝันหรอกทุกคนก็อยากไปสิ่งที่ตัวเองต้องการแหละแต่ว่า
ใช่ อืม อืม คนเราก็ไม่ได้ต้องการสิ่งเดียวในชีวิตหรอกมึง
การที่จะไปถึง goal ของเขาอะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันเต๋อาจจะตรงๆก็ได้
อืม ไม่ได้มี เออ
เราอาจจะคดเคี้ยว
เออ
คืออาจจะอ้อมไปนู่นแล้วค่อยมาเป็นแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็อยากไปถึง
ใช่
goal นั้นอยู่แล้วอะเออ
ใช่ มันหลายอย่างมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวเว้ยไม่ได้มีแค่ passion อย่างเดียวที่จะทำให้เราไปถึงสิ่งนั้นได้
เราไม่ได้ตัวคนเดียวด้วยใช่
เออแล้วเราปัจจัยรายล้อมหลายอย่างมาก
หลายอย่างหลายอย่าง
อืม เฮ้ยอะเรื่องความรัก
อืม
ของเตกับโอเอ๋วคือ ถ้าเปรียบเรื่องการเป็นแฟนอะก็เป็นแฟนกันมาเข้าปีที่2แล้วปะเขาก็ยังแบบปรับตัวกันอยู่ คือเต๋อะเหมือนมันมาพูดตอนท้ายว่ามันก็เข้าใจสิ่งที่โอเอ๋วบอกในเรื่องเหตุผลนะว่าเขาจะย้ายเมเจอร์
อืม
ก็เหตุผลทุกอย่างก็ make sense ซึ่งเราฟังก็ใช่
อืม ใช่ก็ make sense จริง
เออ แต่ก็ไม่คือไม่มันไม่ต้องมานั่งโกรธว่าแบบทำไมต้องย้ายเมเจอร์นึกออกปะแต่ก็โอเคเข้าใจว่าที่เต๋อะไม่อยากยอมรับเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าโอเอ๋วอะจะทิ้งไป
ๆจริงจริง อืม
เออเพราะเขาเคยสัญญากัน ที่สยามไงที่เราพูดอะ
บางทีก็ต้องก็เข้าใจนะพอเป็นคนรักกันก็อาจจะยึดมั่นแต่คำสัญญาว่าวะแต่มัน
ใช่ เราเคยเป็นเต๋นะ เออเราว่าเราอาจจะเคยเป็นคนนั้นแต่วันนั้นเราก็แต่วันนี้เราก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วมึงนึกออกปะเออ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าเข้าใจเข้าใจมันก็มันมีบทเรียนอะไรมาแล้วล่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีอ่ะมัน
ใช่ใช่
คือยึดมั่นคำสัญญาดีเว้ยจริงๆมันดีแต่ในบางอย่างอ่ะถ้าเวลามันเปลี่ยนไปหรืออะไรไปอ่ะคำสัญญานั้นมันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง
เออ ใช่ ใช่
เออ
คือเหมือนเราว่าเราน่าจะเคยเป็นเต๋ ด้วย
ที่
ที่แบบยึดว่า
ยึดมั่นถือมั่นเลยวะ
ใช่ที่ยึดว่าแบบ ก็สัญญากันไว้แล้วอะว่าจะทำว่าจะแบบว่าจะเป็นแบบนี้แบบนั้นด้วยกันแล้วทำไม
เออ เออเออ แล้วทำไม ไม่เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอืม
วันเนี้ย เออทำไมวันเนี้ย มาบอกว่า ไม่เป็นไม่ยำไม่ทำไม่อยากทำแล้ว
ทำไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเหมือนวันนั้นเราก็แบบอาจจะรู้สึกโกรธมากด้วยซ้ำว่าแบบทำไมไม่ซื่อสัตย์กับคำพูดที่ตัวเองอะพูดออกมา
ที่สัญญาไว้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเราในมุมเตะนะ แล้วเหมือนเราก็อาจจะได้บทเรียนจากวันนั้นด้วยซ้ำว่า
อืม
คนเราไม่เหมือนเดิมไม่มีวันที่คนเราจะแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ถ้าเหมือนเดิมก็คือสตาร์ฟไว้
ใช่สตาร์ไว้เป็นเด็กดองอยู่ในโหลกลัวโอเค
<laughs> มึงอันนั้นกลัว กลัว
เออก็นั่นแหละคือแบบเหมือนเราเคยเป็นแบบนั้นแต่ว่าเราก็เหมือนเราเข้าใจแล้วคือเหมือนเรียนรู้แล้วก็เข้าใจกับมันว่าแบบเฮ้ยคนเราไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมได้เว้ย
อืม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  อืม
เราว่าแต่อาจจะยังไม่ไปถึงจุดจุดนั้น
อืมอืม
เออแต่อาจจะยังแบบเชื่อมั่นอยู่ว่าทุกอย่างจะแบบ
เหมือนเดิมคงเดิม
เออถ้าใช่ถ้าพูด A B C ก็คือ
ก็ A B C
A B C ต่อให้แบบเวลาจะผ่านไปแบบปี2 ปีก็คือ
ก็ A B C
A B C แต่คือแบบ
อืม
คำนั้นมันอาจจะเป็นแบบ B C A ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบคือเขายังไม่ได้เรียนรู้เออเข้าใจเตะ
อืม โลกเขายังแคบอยู่เขายังอยู่แค่นี้ป่ะ
ว่าแบบ เออคือเหมือนเขาเราเข้าใจนะว่า คือเหมือนเตะอะมันรักมากๆด้วยมั้ง
เออเออเออ
เพราะว่าคือถ้าพูดในเรื่องของแฟนอะเต๋ก็เป็นแฟนที่ดูแลดี
ดี ด
เออเขาแบบรายงานตลอดแบบอ่ะออกจาก
ี
cast ออกมาก็บอกโอเอ๋วก็ไลน์แล้วก็แบบไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะเปิด
อะไรเขาก็เออเออ อืม
IG มาเจอโอเอ๋วอยู่แบบ นึกออกปะเออมันก็แบบคือเป็นกูกูก็รู้สึกแย่นะเว้ยที่แบบ1 นาทีมึงลง IG แต่คือแบบเมื่อกี้เออทำไมใช่ทำไมไม่ตอบกูล่ะ
แต่เอออันนี้กูก็รู้สึกแย่ เอออันเนี้ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยึดมั่น
เออ
<laughs> ยึดมั่นอะไรแต่ว่าเอออันนี้เป็นกูกูก็โกรธ
เออใช่อันนี้คือแบบ เฮียมึงลง IG ได้แต่ทำไมมึงตอบไลน์กูไม่ได้อะ
อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยที่เราว่าทุกคู่เจออยู่แล้วล่ะ
มันเป็นปัญหาเล็กๆก็จริงนะเว้ยแต่ว่าคือถ้ามันแบบ
แต่ถ้าสะสมเรื่อยๆอ่ะอืม
ใช่ แล้วคือวันสุดวันที่มันแบบ
มันจะ
รวมๆอ่ะก็คือแบบมึงแบบหลายอย่างมากอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบ
ระเบิด
ระเบิดออกมาเพราะมันแบบหลายอย่างแต่ถ้าแบบใน
เออ
part เป็นแฟนอะแต่เป็นแฟนที่ดีในเรื่องการดูแลกันนั่นนี่เมาก็แบบไป
ดีดีเออ เออ โอ
ที่หออะไรอย่างเงี้ย้ตื่นมาก็ทำซุปกิมจิให้กินืเขาก็เป็นห่วงโอเอ๋วตลอดถึงแบบต่อให้แบบสมองเขาอะจะรู้สึกว่าไม่อยากรับสิ่งที่โอเอ๋วพูดมาแต่พอเขาคิดกับตัวเองเสร็จอะเขาก็เข้าใจโอเอ๋ว
อ ม เออ เออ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 
แล้วเขาก็ยอมรับว่าโอเคถ้าจะเปลี่ยน major ก็เปลี่ยน
อืม
แค่แบบเหมือนต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองก่อน
เออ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 
คือถ้าเขาเป็นคนมีเหตุผลขึ้นอะเขาจะโอเค
อืมอืม
แต่ก็นั่นแหละก็เข้าใจ
อ่ะ
เต๋แหละว่าแบบนางก็คงต้องเรียนรู้
เรียนรู้เยอะๆอ่ะ
มากขึ้น
อืม
อีกเรื่องนึงเรื่องที่3คือพูดความรู้สึกในแง่ของแบบส่วนตัวนะ
อืมอืม
ส่วนตัวของแต่ละคนนะ
อืม
คือถ้าฝั่งโอเอ๋วอะเราแอบรู้สึกว่าแบบ มันนอยนะเว้ยการที่เราแบบทะเลาะกับแฟนแล้วอาทิตย์นึงไม่คุยกันนะ
อืมอืม
คือเราไม่รู้ว่าคุยหรือไม่คุยแต่ซีรีส์ไม่ได้เล่า นึกออกปะแต่คือแบบ
เอาจริงอ่ะเป็นฉันฉันไม่ต้องถึงอาทิตย์อ่ะ
มึงวันต่อไปกูต้องเคลียร์แล้ว
ฉันจะเคลียร์คัดภายในวันนั้น
ปัญหาไม่ควร ใช่ปัญหาไม่ควรข้ามคืน
อืม
คือถ้าปัญหาข้ามคืนอะแม่งจะแบบ มันไม่โอเคเว้ยคือสุขภาพจิตไม่ดีอะ
มันคาราคาซังเออ
คือมันเหมือนเป็น toxic relationship อะมึงนึกออกปะคือแบ่บถ้าเราทะเลาะอะเราจะพยายามแบบเคลียร์ให้จบในคืนนั้น
ใช ให้จบในวันนั้นเออ
เพื่อที่เราจะแบบหลับสบาย <laughs> แล้วก็แบบไม่มีเรื่องในหัวนึกออกปะแต่เราเคยเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบปัญหาแม่งเคลียร์ไม่จบแต่อีกฝั่งนึงอะคือแบบไม่ได้รู้
เออเออเออ อ๋อ เขาจบไปแล้ว
คือเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกกับการแบบไม่เป็นเขาไม่เป็นอะไรกับแบบปัญหาที่มันไม่จบในแต่ละวันแต่แบบเฮ้ยสำหรับเราอ่ะกูแบบกูไม่โอเคอ่ะ
อ่าเออเออ อ่า
แล้วพอแบบเนี่ยเราเลยใช่เราเลยเข้าใจความรู้สึกว่าเอ๋ว่าแบบไอ้เหี้ยคือมึงอาทิตย์หนึ่งกูไม่รู้มึงได้คุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันก็เกินไปนะ
มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใจร้ายอ่ะเออ อืมอืมอืม
ก็เกินไปมากแล้วแบบ คือมันรู้ตัวอีกทีก็คือแบบมาหาที่หอเพราะว่าแบบทุกคนเป็นห่วงเพราะไม่รู้ว่าเต๋หายไปไหนใจโทรมาก็ไม่รับ
อืมตามหาอืม อืม
ใจก็ยังเนี่ยประเด็นเนี้ยก็ยังไม่ได้ถูกพูดนะแต่คิดว่าน่าจะถูกพูดใน EP 3ว่าทำไมคือเรารู้สึกว่าตัวละครเนี้ยยังไม่ได้ถูกแบบปล่อยบทออกมา
อืม
รวมไปถึงคิวแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีไหม
แต่เราว่าที่โอเอ๋วรู้ว่าคิดว่าเขา for IG กันหรือเปล่าแล้วคงแบบไดเรกกันไปบอกไปไดเรกไปถามนี้หรือเปล่าอืม
ใช่ใช่ใช่เราว่าก็ลูกแก๊งพี่นั่นแหละ
เออ
บอกให้
แกงพี่คงแบบบอกโอเอ๋วช่วยหาหน่อยอยู่นะเออ
โอเอ๋ว่าไปหาเต๋ว่าแบบ ติดต่อไม่ได้ไง แต่ใน part เราอะคือถ้าเราเป็นโอเอ๋วอะเราก็แอบแบบไม่แอบอะเรา fail เลยแหละ
เฟล
ที่แบบพูดไม่ดีคือถ้าปัญหาแม่งควรคุยกันแค่สองคน
อืมมันไม่ควรไม่ควรมาสาธยายกับคนข้างนอกหรอก
มึง ไม่ควรมาพูด มึงไม่ควรมาพูดว่าแบบมึงเหยาะแหยะตั้งแต่เด็กๆแล้วให้กับคนอื่นๆไม่ควรจะเอาข้อเสียของคน
ของแฟนอ่ะ
ของแฟนอะมาพูดต่อหน้าที่สาธารณะคือมึงไป
มันไม่ดี
มึงไปคุยไงสองคนดิก็ ถูกปะมันเหมือนหักหน้า
อืม ใช่มากด้วย
มันเหมือนหักหน้าแล้วคือแบบโอเอ๋วก็เลยแบบเหมือนแก้
ถ้าเป็นฉันน่ะฉันจะเอาน้ำชาราดหน้าแต่
เป็น กูแบบกูเดินออกกูขอตัวแบบเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้แต่กูไม่โอเค
ไม่กูราดก่อนแล้วกูกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยโอเคแล้วคือเลิกกันเลย
เออ เออใช่กูว่ากูเลิก
เลิกไปเลย
มึงมันไม่โอเคเว้ย
ถ้าเป็นแต่ก่อนกูอาจจะไม่เลิกนะแต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้กูอาจจะเลิก <laughs> กูอาจจะแบบโอเคได้ถ้ามึงพูดแบบนี้เลิกกูไม่ชอบกูไม่ชอบคนแบบนี้บาย
อืมเออเออ
กูไม่ปรับอีดอก
เออ
<laughs> เหนื่อยกูต้องปรับเลยว่ามึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องปรับอีเหี้ยอุ้ย
เออบายบาย
เออพื้นฐานไม่ดีเลิกรำคาญ
เออ
<laughs> คือมึงคือมันแย่เว้ยแล้ว
แย่
ประเด็นคือพอเดินออกมาแม่งยัง
ยังต่ออ่ะ
เออ
ยังด่าต่ออีกอ่ะ
ยังแล้วยังเดินมาพูดไม่ดีต่อว่าแบบกูไม่ชอบที่มึงเป็นเหมือนเพื่อนมึงอะ
เออ แล้วด่าไปเป็นเพื่อนเลย
คือ
แล้วเขารู้เหรอว่าเพื่อนไม่ดียังไงเขาก็แค่เจอกันผิวเผินปะ
ก็ใช่ไงแต่มึงก็ไม่ควรไปด่าเพื่อนเขาไหมหรือแบบมึงก็มึงก็ออกไหม
เออ น่าอืม
เราคือแบบอ่ะก็มาว่าโอเอ๋วว่าแบบมึงก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว คือกูก็รู้ว่าโอเคเตะโอเอ๋วอะก็ค้นพบว่าอยากจะเรียนการแสดงเพราะว่า
อ่า
นางเห็นเต๋ทำแล้วนางได้ทำแล้วนางรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม เออเออน่าสนใจสนุกอะไรอย่างงี้
ชอบ ใช่แต่ณวันนี้อะ
มันเข้ามาเรียนแล้วมันคนละแบบกันเว้ย
เขา ใช่มันไม่เหมือนกันนะเว้ยเออคือแบบมันยากนะเว้ยมึงมันไม่ได้ง่ายๆนะคือสำหรับคนที่แบบ
เออก็ใช่ไง ยากดิ
คือไม่รู้อะคือเราว่าไม่ทุกคณะแม่งแบบมีความยากง่ายหมดเว้ยแต่แค่แบบถ้าเรามันยากอยู่ในเส้นทางที่เราสู้อะแล้วมันเป็นเส้นทางที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ต่อให้มันยากอะเราก็จะทำ
ยากหมดเว้ย อืม
เออแต่ถ้าไปสู้ในแบบเส้นอีกเส้นหนึ่งที่แบบนี่คือโลกอะไรเหรอ
โอ้โห
มึงนึกออกปะถ้าให้กูไปเรียนวิทย์อย่างเงี้ย กูก็เลิกกูไม่ย้าย major กูลาออกเพราะกูเรียนไม่รู้เรื่อง มึงเข้าใจไหมคือแบบมึงพูดสารเหี้ยอะไรออกมามันไม่ได้ แล้วแบบแล้วการแสดงอะคือแบบ แล้วยิ่งโอเอ๋วบอกว่าโอเอ๋วไม่อยากเป็นคนอื่นอะ
เออ
ก็คือไม่ต้องแสดงไง
ใช่
ถูกปะก็เป็นตัวเองในอีกแบบหนึ่งไปเลยเออ
ใช่ เขารู้แล้วไง ว่าเขาไม่อยากเป็นคนอื่นเขาเป็นไม่ได้เขาจะแบบเอาคนอื่นมาสวมเขาอ่ะไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือจบ
เออ มันไม่ได้ อีเต๋ก็ยังจะ
ก็ยังจะแบบว่าอยู่ไม่สู้ไม่ใช่
มึงสู้ไม่สุดสู้ไม่กูเอา
เขาลองทุกอย่างเขาลองทุกอย่างแล้วอาจารย์ด่าอย่างนั้นนะมึงกูหน้าชาแล้วนะ
จริงได้สี่อ่ะกูเลิกเล่นเลย
แล้วไม่เออแล้วกูรู้แล้วกูอ่ะจะกลับออกมาแบบคิดเลยว่าแบบเออมันคงไม่เหมาะกับกูจริงๆแหละ
มึงกูขอพูดหน่อยเรื่องเกรดสี่อ่ะคือกูเรียนแต่เทอมหนึ่งใช่ปะ
เออ อืม
เอ่มวิชาที่หินที่สุดอะคือ Principle of Marketing
อ๋อ
กูได้สี่นะเว้ย แล้วกูแบบเฮีย C แบบไม่มีประจุอะ แล้วก็แบบ C เออ C ก็ C
กูหนักกว่ามึง
<laughs> มึงกูแบบ
ตอนนั้นเรียนอะไรวะพวก diff integrate อะ
เออ
เออซึ่งกูไม่ชอบเลขอยู่แล้วแคลคูลัสด็อกบวก
แคลคูลัส อืมกูเรียนเหมือนกันอุ้ยเครียด
หนักสุดหนักสุดแล้วถึงขั้นคุยกับแม่เลยว่าแบบ
หรือไม่ไหวเออ
เอาไง เออแต่เราอ่ะก็คิดกับแม่ว่า
แต่เกรดตัวอื่นมันได้เปล่าล่ะ
เอาเฮ้ยแล้วกูจบไปแล้วกูแคลคูลัสเราเหรอ
มึงใช้แคลคูลัสใช่มึงก็ไม่ได้ integrate แบบมึงไม่ได้แบบ
เออกูต้องมาถอดถั่วงอกเหรอก็ไม่น่า
เออ ใช่ คือ
ก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่เวลาตอนเข้า major เข้ามาได้ C บวกตลอดเลยซึ่งรู้ละอันเนี้ยรู้ละแต่มันอันคือ
อืม
major แล้ว
เออเออเออ
แต่เรารู้สึกเราสนุกกับมันนะเราได้เรียนรู้แต่
อ่ะ
แต่เราเข้าใจว่าเออมันได้แค่สี่บวกประมาณนี้เออ
ประมาณนี้ เออ แต่มัน
แต่วิชาอื่นดีคือ
ก็มีอันอื่นที่ถั่วไง เออ
เอเนี้ย major แต่มันจะมี major ตัวอื่นนะที่แบบ
ที่มันแบบ A
B บวก A
B B เออ
เออแต่มีจะมี major บางตัวแบบอ่ะโอเค
เราก็ไม่ได้เรียนเก่งทุกอันปะมึงนึกออกปะมันก็ไม่มีใครเก่งไปทุกอย่างมึงนึกออกไหมมันก็เป็นปัญหานักศึกษาแหละมึงแบบเรื่องปกติอ่ะ
อืมอืม อืม ทุกคนมันเจอยกเว้นแต่คนที่เขา เจอในสิ่งที่เขาชอบ
อ่าถูก
ถ้าเจอในสิ่งที่ไม่ได้ชอบหรือว่ายังไม่รู้ตัวเองอ่ะมันจะเจออย่างนี้อยู่แล้วในชีวิตมหาลัยเออ
ไม่รู้ตัวเองว่าแบบชอบหรือไม่ชอบ จริง ก็แก้ด้วยวิธีโอเอ๋วคือแบบ ปีหนึ่งเราก็ไป sit in ได้เว้ย
ใช่ก็ไป sit in อะไรอย่างเงี้ยได้เออถ้ารู้เร็วก็ยิ่งดี
เออไป sit in ได้เหมือนเราก็ไม่เคยไป sit นะ ถูก
ถ้ารู้ช้า ก็โอเค
อืม
มันก็ยังได้อยู่แต่มันก็อาจจะแบบโอ๊ยทำไมมันอื
อืม ฝืนใจนิดหน่อยเออมันฝืนใจนิดหน่อยแต่ถ้าแบบยิ่งรู้ตัวเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีอ่ะอืมโอเอ๋วก็ทำถูกแล้วแหละที่เขาย้ายไป
ม ใช่ใช่ ถูกเรานี่แบบโหชอบมากเรานี่ชอบโอเอ๋วมากว่าแบบ
ก็เห็นป่ะพอเขาชายเลย เออ เขาชายเลยว่าแบบอ่ะ
เขาชายเลยเพราะเรารู้สึกว่า เออไอตอนที่เขาเอเรียน casting อะไรนั่นอะเออไม่ใช่เรียน
อืมอืม
casting เรียนอันนั้นอะ
อืมการแสดง acting
acting อะเออคือแบบเขาดูไม่ชอบเขาดูไม่ happy
ใช่ดูไม่
แต่พอไปเรียนโฆษณาอย่างเงี้ยแล้วแบบไอที่เขาคุยงานกันอะ
ไม่ใช่เขา อืม อืม
คือรู้เลยว่าเขาเข้าใจเพราะว่าพอเรามาเรียนบริหาร
ใช่ <laughs>
<laughs> เราก็รู้สึกว่าเออเขาเข้าใจจริงๆเนี่ยเขาเข้าใจจริงๆเออ
ใช่มึงเข้าใจใช่ ใช่ ก็นั่นแหละมันก็ต้องเป็นแบบนั้นเรียน marketing อะทุกคนเออ
ใช่เออเออ
<laughs> ประมาณนั้นแหละเออ
อืม
อ่ะงั้นก็ประมาณนี้สำหรับแปลรัก EP 2 recap
อ่า
เบาๆซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้กี่นาทีแล้วสำหรับ recap ของเรา
เบาๆก็คือได้เห็นน้ำตาคลอคอของป่านนิดนึงแล้วก็ป่านเปิดเครื่องด่าเต๋
เออ เฮ้ยมันแบบ เออ
ทั้ง EP
ไม่ไหวเลยอ่ะเต๋
แต่เข้าใจแต่มันน่าด่า
อ่ะ เออหน้าด่าแต่กูก็เข้าใจมันแหละปักแจ๋วต้องโดนสักทีมันอ่ะเออแม่งเข้าใจแหละเออแต่คือต่อให้ด่าก็เข้าใจนะก็เข้าใจมันอืม
ปากแจ๋ว ปากแจ๋ว เข้าใจ แต่ก็อยากจะด่าเพราะว่ามันไม่ควร
เออมันไม่ควรก็ต้องให้ตัวละครเขาเรียนรู้อ่ะ
อืม ใช่
อืมเป็นกำลังใจให้เต๋นะลูกสู้ๆ
อืม ใจเต๋สู้
ก็เดี๋ยวต้องมาเจอกันใน EP 3 เพราะว่า
ๆอืม
EP 3อ่ะเราว่าน่าจะตัวละครใจอ่ะน่าจะเข้ามาแหละเพราะว่าเหมือนปลายเรื่องอ่ะเขาทิ้งไว้ว่าใจโทรมาทำไมถึงเป็นใจที่โทรทำไมไม่ใช่ขิมหรือท็อป
อ่า อ่าอ่า อ่า
หรือท็อปไม่สนิทกว่าแต่อ่ะขิมไม่โทรอยู่แล้วเพราะว่า conflict กัน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออทะเลาะกันอยู่เออเออเออ
เออแต่ท็อปอาจจะไม่รู้ทำไมต้องเป็นใจใจอาจจะสนิทมากกว่าอะไรอย่างงี้เปล่า
อืม อืม
เออแต่ว่าฝั่งโอเอ๋วอะก็ยังไม่มีใครที่แบบ โดดออกมานะจากกลุ่ม
ยัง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 
คิวที่รู้สึกว่าอาจจะมาเป็น conflict อะก็
ไม่แน่
เออแต่ว่ามันมี hint ที่ใจบอกว่าให้ฟอร์มาด้วยนะ เดี๋ยวฟอร์กลับ
อันนี้ฉันว่าสอง
เออมึงคือแบบตอนแรกอะที่ดู trailer อะเราเข้าใจว่าใจอะจะอะไรกับโอเอ๋วหรือเปล่าซึ่ง
หลายคอมเมนต์
เออ
พูดว่า
มีคอมเมนต์มา
ไม่ใช่
เออ
ก็ได้นะคะคิดว่า
พอเขามีคู่จิ้นนี่พี่เจมส์อะไรนั่นน่ะ
ใช่ เออ
ซึ่งเขาอะน่าจะเป็นแบบโอเอ๋ว
เป็นแบบออกแนวอ่อนหวานเออแล้วก็น่าจะสนใจเต๋
ถูกปะ เออหวานเออ เต๋
แล้วก็ที่มองโอเอ๋วก็แบบอ้าวคนนี้เหรอ
เออว่าแบบอ๋อคนเนี้ยเหรอแฟนเตะอะ
เออ เออเฮ้ย
อีใจ กูต้องเปิดเครื่องด่าอีกปะ
มึงอย่าว่าโอ
อ๋อขอโทษ
อย่าว่าโอ
<laughs> อมอีกทีอมอีกทีเอออมอีกที
เออเออ
มูโม่
อ่าโมโม
เดี๋ยวรู้เลย EP หน้ากูว่าเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยจ้า
<laughs> เออ
เฮ้ยโอเคประมาณนี้ทุกคน recap EP 2นะจ๊ะใครที่แบบ ยังไม่ดู reaction EP 2แปลรักก็ไปดูได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็วนกลับมาดูใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมี EP 1 ก็ดูได้แล้วก็มี
ใช่แล้วก็มี EP หนึ่งก็ดูได้
documentary เหมือนกันนะจ๊ะก็ไปไล่ดูได้เลยโอเคใครที่ชอบก็อย่าลื
อ่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกันอย่างกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
มติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย